สวัสดีครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับก็จะต่อจากคลิปที่แล้ว ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ย นะฮะถ้าเกิดใครได้ติดตามดูในช่องของผมก็คือช่อง NetStation นะครับก็จะรู้ได้ว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเราจะมาพูดถึงในเรื่องของการเอาเต้ารับนะครับมาควบคุมทั้งสามสวิตช์ตัวนี้ นะครับส่วนวิธีการต่ออย่างไรนั้น นะครับก็ลองไปดูคลิปที่แล้วดูนะครับว่าวิธีการเอาหนึ่งสวิตช์เนี่ยมาควบคุมเต้ารับนั้นต่อยังไง นะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงในเรื่องของ การต่อหลอดไฟนะครับนะฮะสามเต้ารับแล้วก็มา ต่อหลอดไฟหนึ่งหลอดกัน นะครับวิธีการต่ออย่างไรมาดูกันเลยนะครับ <coughs> อ่าผมพลิกเลยนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะฮะเป็นอย่างนี้นะครับ นะอันนี้ก็คือมาจากหลอดนะครับมาจากหลอดหลอดไฟฟ้านะครับ มาจากหลอดไฟ นะครับปึ๊บส่วน อันนี้ก็ต่อเหมือนกันนะครับต่อเหมือนครั้งที่แล้วเลย นะครับแต่เมื่อเราจะเอาหลอดไฟเข้ามาปั๊บเราก็เอาสายลาย นะครับมาใส่ช่องนี้ นะครับสายนิวตรัลก็มาใส่ช่องนี้นะครับผมก็จะมาต่อเลยนะครับ อ้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับ นะให้ดูกันเลยนะครับเป็นแบบนี้นะครับนี่ อันนี้เราต่อเข้าหลอดไฟนะครับ หลังจากเราต่อเข้าหลอดไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วสายเมนเบรกเกอร์มายังไง นะครับอันนี้คือ เบรกเกอร์นะครับ นะ เมนเบรกเกอร์เราก็จะมา เสียบตรงนี้นะครับนี่ เห็นชัดๆนะครับ นะเรากดเข้าไปเลยนะครับ จึ๊บ จึ๊บอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยเป็นวิธีการต่อง่ายๆเลยนะครับผมจะไม่พูดอะไรมากมายนะครับเอาคลิปที่แล้วต่อยังไง เพียงแค่เอาสายเมนนะครับเปลี่ยนที่นิดนึงนะครับแล้วก็เพิ่มเต้ารับมานะครับนะเพิ่ม เต้ารับมาปั๊บอันนี้ก็คือออกจากหลอดไป นะครับออกออกจากหลอด นะอ้าวหลังจากนั้นแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลอง ดูนะครับ ผมจะเปิดเมนเบรกเกอร์ดูนะครับ เปิดไฟดูละ ปึ๊บ อ้าว อ่าปิดนะครับอ่าผมจะลอง ดูใหม่นะครับ เป็นแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะลองเปิดดูนะครับ โจ๊ะเห็นไหมครับ ไฟก็จะติดนะครับปิด ไฟก็จะปิดนะครับ เนี่ยเปิด ปิด เปิดปิดอ่านะครับก็เป็นอัน เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับการต่อ หลอดไฟหนึ่งหลอดนะครับจากครั้งที่แล้วเราเอาสวิตช์มาควบคุมอันนี้เราก็จะเป็นการต่อหลอดไฟ หนึ่งหลอดนะครับเพื่อที่จะนำไปใช้งานได้นะครับเดี๋ยวครั้งหน้าต่อไปนะครับเราจะมาต่อ หลอดไฟแบบว่าเต้ารับ สองตัว นะครับ เต้ารับสองตัว อันนี้เป็นเต้ารับสามใช่ไหมครับเป็นรุ่นใหม่ อ่าเดี๋ยวผมเอาเบรกเกอร์ลงก่อนนะครับเพื่อ ความปลอดภัย ปึ๊บอ่า อันนี้คือเต้ารับสามตัวคือรูปแบบใหม่จะมีสามรูหนึ่ง สอง สามนะครับแต่บางบ้าน อยากจะได้เต้ารับสองตัวหนึ่งสวิตช์ทำอย่างไร นะครับเดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะมาต่อให้ดูนะครับว่า สองเต้ารับกับหนึ่งสวิตช์ นั้นทำอย่างไร ไปติดตามดูได้นะครับถ้าหากว่าชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์กดเก้าอี้กดอะไรมีอะไรให้กดกดให้หมดเลยนะครับเพื่อที่จะได้เป็น <laughs> กำลังใจแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อต่อไปเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้ ผมก็คงเอาไว้เท่านี้กันก่อนนะครับถ้าหากว่า ท่านไหนสงสัยยังไงนะครับก็คอมเมนต์ใต้ด้านล่างถามมาได้เลยนะครับถ้าว่างๆเดี๋ยวผมก็จะตอบ ให้นะครับแต่ถ้าเกิดผมไม่ว่างผมก็จะ บอกว่าไม่ว่างแล้วจะขอตอบช้าหน่อยนึงนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ